ตั้งสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกาย อยู่กับกายกับใจของตน สติปัญญา ต้องรู้แจ้งกายรู้แจ้งใจเป็นปัจจุบันนี้เท่านั้น และรู้จักดำรง ไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะ รับรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาทุกเมื่อเช่นนั้น เมื่อเรา เป็นผู้มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกาย ให้มีความต่อเนื่องได้เช่นนั้น ความสงบร่มเย็นทางจิตวิญญาณของเรา ย่อมจะบังเกิดขึ้นได้แน่นอน สติสัมปชัญญะ ต้องรับรู้ไว้ที่กายที่ใจให้ต่อเนื่อง เราจะเข้าใจรับรู้ไว้ที่ใจ ที่ใจล้วนๆ ซึ่งปราศจากความคิดนึกปรุงแต่งดีและชั่วได้นั้น เราก็คง ยังทำกันไม่ได้ หรือบางคนทำได้การรู้อยู่ที่ตัวใจล้วนๆซึ่งปราศจากความคิดปรุงแต่งฝันดีชั่วทั้งปวงนั้นน่ะ หากเราได้อย่างนั้น เราก็รู้อยู่ที่ใจนั้นด้วย และรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย ให้มีความต่อเนื่องกันไปเช่นนั้นเรียกว่ารู้กายรู้ใจเป็นปัจจุบัน รู้กายปัจจุบันรู้ใจปัจจุบัน ให้สติสัมปชัญญะเรามีความต่อเนื่องเสมอ ไม่ใช่มี มีแต่ความคิดนึกปรุงแต่ง ต่อเนื่อง ก็ใช้ไม่ได้ สติสัมปชัญญะต้องต่อเนื่องตลอดเวลา อดีตย่อมล่วงลับดับไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันกายและใจ ยังปรากฏการอยู่ เราต้องรู้กายรู้ใจ เป็นปัจจุบันนี้เท่านั้น จึงจะถูกต้องดีงามอย่างแท้จริงได้ ตั้งใจกำหนดสติสัมปชัญญะ มีความเพียรพยายามประคับประคอง สติสัมปชัญญะ ให้มีความต่อเนื่องกันไปเช่นนั้น ตั้งใจกำหนดให้แน่วแน่ให้มั่นคง มั่นคงในภาวะสติสัมปชัญญะตลอดกาลเวลาทุกเมื่ออยู่อย่างนั้น ตั้งใจกำหนดภาวนาไป รู้แจ้งปัจจุบัน ความหมายของคำว่ารู้แจ้งปัจจุบัน ก็ปัจจุบันกายนั่งอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบัน ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในในในกายในใจนั้น ก็รู้แจ้งมัน ระลึกรู้พิจารณา มันก็จะรู้แจ้งตามความเป็นจริงได้ สัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงที่อุบัติเกิดขึ้นในใจนั้น เราก็ตั้งสติปัญญาเฉพาะหน้าระลึกรู้สังเกตพิจารณา ก็จะรู้แจ้งมันได้ ความคิดนึกดีชั่วอุบัติเกิดขึ้นก็ระลึกรู้พิจารณา ก็จะรู้แจ้ง สังขารความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้ รู้แจ้งปัจจุบันสติสัมปชัญญะ เราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ที่กายที่ใจอย่างต่อเนื่องได้ เราก็รู้แจ้งความมีสติความมีสัมปชัญญะ ความมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย ให้มีความต่อเนื่องกันไป อย่าได้ปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ท่องเที่ยววาดหวัง ในสิ่งต่างๆที่อยู่นอกกายนอกใจนั้น ทั้งทั้งที่มันเป็นสิ่ง ทั้งที่ ทั้งทั้งที่บางทีมันก็ เป็นไปไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังตั้งใจที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะมันจะเป็นไปไม่ได้เมื่อเราคิดเช่นนั้นปรารถนาเช่นนั้น ก็มีแต่ที่จะต้องทุกข์ใจไปเปล่าๆเท่านั้นเอง การตั้งสติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้เท่านั้นที่มีคุณค่าที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิตจิตวิญญาณดวงนี้ของเรา สิ่งใดๆล่ะที่น่าปรารถนาในโลกใบนี้ สิ่งใดๆที่เราปรารถนาก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เราเกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจได้ทั้งนั้นแหละ แต่การใส่ใจในภาวะสติสัมปชัญญะ เสมอ สติสัมปชัญญะ เป็นสภาวะตรงกันข้ามกับความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆทั้งปวงนั้น เราต้องอยู่กับสติสัมปชัญญะตลอดเวลาเท่านั้น อยู่กับความรู้ตัวทั่วพร้อมที่กายที่ใจตลอดเวลาเท่านั้นเราถึงจะเอาชนะความลุ่มหลง ไปตามความคิดทั้งปวงนั้นได้ ผลของการเอาชนะความลุ่มหลงไปตามความคิดทั้งปวงนั้น ใจก็จะ สงบสันติว่างเป็นอิสระ ว่างเป็นอิสระเฉพาะตนของตนเราก็จะรู้แจ้งกันได้ ฉะนั้นต้องคำนึงถึงปัจจุบัน ปัจจุบันกายปัจจุบันใจของเรา ปัจจุบันร่างกายจิตใจ ฉะนั้นก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้ตลอดเวลา อดีตย่อมล่วงลับดับไปแล้วก็ไม่มีค่าอันใดที่เราจะต้องไปติดตาม คิดถึง มัน มันไม่มีค่าอันใดที่เราจะต้องปล่อยตัวปล่อยใจให้ อาลัยอาวรณ์กับสิ่งต่างๆที่ล่วงลับดับไปแล้วนั้น ควรใส่ใจ ควรใส่ใจในภาวะสติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้เท่านั้น รู้แจ้งปัจจุบันกายปัจจุบันใจปัจจุบันความคิดรู้แจ้งและดำรงสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ และไม่ควรที่จะไปละเมอเพ้อฝัน กับสิ่งต่างๆที่ยังมาไม่ถึง กับสิ่งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้น ควรรู้จักปัจจุบันกายปัจจุบันใจของตน ปัจจุบันความมีสติ ความมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย ให้มีความชัดเจชัดเจน ให้มีความต่อเนื่องกันไป ตั้งใจกำหนดให้แน่วแน่ให้ดีที่สุด ทำจิตใจให้สงบระงับเข้าไป ด้วยคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหัง ด้วยลมหายใจเข้าออกบ้าง คำบริกรรมบ้างอันใดอันหนึ่งก็ได้หมด สำคัญว่าสติเรามีความต่อเนื่องในคำบริกรรมหรือเปล่า มันสำคัญว่าเรามีสติ ระลึกรู้ให้ต่อเนื่องที่ลมหายใจเข้าออกไหมล่ะ และสติเราจะมั่นคงจะเป็น สติที่แน่วแน่มั่นคงได้อย่างต่อเนื่อง จนบังเกิดสมาธิได้นั้น ต้องอาศัยสัมปชัญญะ ต้องอาศัยสัมปชัญญะ คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายตลอดเวลานั่น เข้าคู่กันกับสติที่ระลึกรู้ในคำบริกรรมนั้นๆสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย เข้าคู่กันกับสติที่ระลึกในกรรมฐานนั้น ระลึกในคำบริกรรมหรือลมหายใจเข้าออกก็พยายามที่จะระลึกรู้อยู่อย่างนั้น สัมปชัญญะของเราจะมีความต่อเนื่องและมีความชัดเจนแน่วแน่มั่นคง จนกระทั่งว่าใจของของเราบังเกิดสมาธิขึ้นมาได้นั้นต้องอาศัยสัมปชัญญะ อาศัยความเพียรพยายามชอบทำสติทำสัมปชัญญะทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตลอดกาลเวลาที่เรา นั่งบัลลังก์สมาธินั้น ตลอดเวลาที่เราบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังตลอดเวลาที่เรา ดูลมหายใจเข้าออกนั้น เราก็ประกอบ ประกอบความเพียรพยายามชอบ ประกอบความเพียรพยายามชอบเสมอ ความเพียรพยายามชอบนั้นก็ประคองสัมปชัญญะประคองสติประคองความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายให้ต่อเนื่องกันไป เมื่อสติและสัมปชัญญะมีความต่อเนื่องกันไปเช่นนั้น พวกเราทั้งหลาย ไม่ต้องไปร้องเรียกหาความสงบ ความสงบสันติเราไม่ต้องไปร้องเรียกหา จะบังเกิดขึ้นได้แน่นอน เราเราจะรู้จัก ความสงบเยือกเย็นทางจิตวิญญาณทางจิตใจของพวกเราได้กันทุกคนแน่นอน ฉะนั้นตั้งใจใส่ใจกำหนดในปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ปัจจุบันกายนั่งปัจจุบันลมหายใจเข้าออกปัจจุบันจิตใจ พยายามกำหนดรู้อยู่ที่กายและรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ที่กายตลอดเวลา เป็นไปเพื่อรู้เท่าทันสลายปล่อยวางสละปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆออกไปตลอดเวลา ให้ได้ให้ตั้งใจกำหนดอยู่อย่างนั้นในปัจจุบันนี้ ตั้งใจกำหนดไป ตั้งสติสัมปชัญญะให้มีความชัดเจน ใส่ใจสติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนั้น ความคิดในใจของคนเรานั้นน่ะ ความคิดนั้นหากคิด ทำลาย หากคิดทำลายคนอื่น หากคิดทำลายคนอื่น ก็เรียกว่าเป็นมาร หากเราตั้งสติ สัมปชัญญะตั้งตบะธรรม ทำลายความรู้สึก ที่เป็นข้าศึกต่อจิตใจเราได้ จนความรู้สึกต่างๆที่มันเบียดเบียนจิตใจเราก็เบียดเบียนจิตใจเราไม่ได้ เมื่อนั้นจิตใจเราก็เป็นพุทธะเท่านั้นแหละ ตั้งใจกำหนดให้ดีในปัจจุบันนี้ การปฏิบัติธรรมแล้ว ความจริงก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากอะไร มันอยู่ที่เราเข้าใจตั้งสติตั้งสัมปชัญญะ การตั้งสติสัมปชัญญะ ให้ต่อเนื่องกันไปในกรรมฐานในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังในลมหายใจเข้าออก ตั้งสติให้ระลึกรู้อยู่ในคำบริกรรมในกรรมฐาน ให้ต่อเนื่องตั้งสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายให้ต่อเนื่องกันไป อันนี้แหละเรียกว่า อุบายวิธี เรียกว่าสติสัมปชัญญะอบรมสมาธิ เมื่อเรามีสติระลึกรู้ในคำบริกรรม พุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหัง ระลึกรู้ในลมหายใจเข้าออกได้อย่างต่อเนื่องมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายได้อย่างต่อเนื่องเช่นนั้น ถ้าความต่อเนื่องของสติและสัมปชัญญะมีความต่อเนื่องกัน ได้จริงๆแล้ว ห้า สิบนาทีสิบห้านาที ยี่สิบนาทีเราพึงหวังความสงบร่มเย็นทางจิตใจเราได้สมาธิจะบังเกิดขึ้นความสงบร่มเย็นจะบังเกิดขึ้นได้แน่นอน นั่นเรียกว่าสติสัมปชัญญะอบรมอบรมจิตให้เป็นสมาธินั่นเอง อีกแนวอีกแนวทางหนึ่ง ที่จะให้จิตสงบเป็นสมาธินั้นก็คือใช้ปัญญา ใช้สติปัญญาคิดพิจารณา ใช้สติปัญญาคิดพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ในสิ่งที่จิตใจเราติดข้องนั่นแหละ คิดพิจารณาไป หรือพิจารณาความแก่ความความเจ็บความตายไปพิจารณาซ้ำ ซ้ำซ้ำซักๆเข้าไป จนจนจิตใจ ยอมรับเห็นแจ้งตามความเป็นจริง จิตใจก็จะสงบเข้าไปเป็นสมาธิ จิตใจก็จะปล่อยวางอารมณ์ ที่คิดพิจารณานั้นได้ แล้วก็จะปล่อยวางความคิดพิจารณานั้นด้วยจิตก็จะสงบเข้าไปเป็นสมาธิ แบบนี้เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นสติสัมปชัญญะอบรมสมาธิโดยตรง ไม่ว่าเราจะใช้สติปัญญาความคิดอบรมจิตให้ให้เป็นสมาธิก็ตาม เราก็ต้องภาคเพียรพยายามหมั่นฝึกฝึกฝนหมั่นฝึกปรือ เล่าเรียนเขียนอ่านให้มันแจ้งชัดให้มัน รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นสติสัมปชัญญะอบรมจิตให้เป็นสมาธิโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการใช้สติปัญญาความคิด อบรมจิตให้สงบก็ตาม สองอุบายนี้ก็ต้องทำสลับกันไปมา เพื่อความรู้แจ้ง ในหนในหนทางในมรรควิถี เพื่อความรู้แจ้งตามความเป็นจริงเพื่อความเชี่ยวชาญ ในการเดินทางในหนทางการเชี่ยวชาญในหนทางนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราเชี่ยวเชี่ยวชาญในหนทาง เราก็จะไม่หลงทางได้ หากเราไม่เชี่ยวชาญในหนทาง เราก็พร้อมที่จะหลงทางได้เหมือนกัน การเชี่ยวชาญหนทาง ทางโลกก็เหมือนกันนะ เราจะไปสู่จุดหมายปลายทางได้ เราก็ต้องเชี่ยวชาญในหนทางเหมือนกัน ถ้าหากว่าเรายัง ไม่เชี่ยวชาญเราก็พยายามฝึกฝนไป ทีนี้การปฏิบัติธรรมการทำสมาธิจิตก็เหมือนกัน การเจริญจิตไปสู่สภาวะวิชาวิมุตติธรรม ในระดับพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นั้น ก็ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะ อาศัยสติปัญญานั้นเป็นหนทางก้าวเดิน เราก็ต้องชำนาญในหนทางนั้น เราชำนาญในหนทางเท่านั้นแหละ จึงจะสำเร็จประโยชน์ได้ หากเราไม่ชำนาญในหนทาง เราก็จะออกนอกหนทาง ออกนอกหนทางก็คือไปหลง ตามกิเลสตัณหา ราคะโทสะโมหะอยู่ล่ำไปนั่นแหละ หากเราชำนาญในหนทาง เราก็จะออกจากกิเลสมารซาตานน้อยใหญ่ในหัวใจของเรานั้นได้ ตั้งจิตตั้งสติสัมปชัญญะ กำหนดจิตภาวนาอยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันอยู่อย่างนั้น ตั้งใจกำหนดไป ปัจจุบันกายนั่งลมหายใจเข้าออก ปัจจุบันสติสัมปชัญญะ ให้มีความต่อเนื่องเข้าคู่กันไปอยู่อย่างนั้น ตั้งใจกำหนดไป ดำรงสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ในปัจจุบัน ฉะนั้นเมื่อเรามีความตระหนักซึ่งสติสัมปชัญญะ ในปัจจุบันนี้ได้ เรามีความตระหนัก กำหนดรู้รู้แจ้ง กายปัจจุบันนี้ได้ มีการกำหนดรู้กำหนดรู้รู้แจ้งกายปัจจุบันและรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายปัจจุบัน รู้แจ้งความมีสติสัมปชัญญะ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่กับร่างกายเสมอ รู้แจ้งความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆที่อุบัติขึ้น ก็รู้แจ้งเป็นปัจจุบันขณะขณะ ปัจจุบัน ทุกๆขณะที่ความคิดอุบัติเกิดขึ้น เราก็มีการรู้เท่ารู้ทันรู้แจ้งความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่อุบัติเกิดขึ้นนั้น และรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกาย รู้แจ้งความมีสติสัมปชัญญะอยู่กับกาย รู้แบบนี้แหละ รู้อยู่เห็นอยู่ เป็นปัจจุบันทุกๆขณะแบบเนี้ย อันนี้แหละเรียกว่ารู้ธรรมเห็นธรรมเป็นเครื่องอยู่ในปัจจุบันได้ เรียกว่ารู้แจ้งปัจจุบัน กายก็เป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ความสุขความทุกข์ในกายในใจหากปรากฏขึ้นก็เป็นสภาวะธรรมในปัจจุบัน ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆที่อุบัติเกิดขึ้น ในใจของเรานั้น มันย่อมจะอุบัติขึ้น เป็นปัจจุบัน บางทีมันก็อุบัติขึ้นบางทีมันก็ไม่อุบัติขึ้น ถ้ามันไม่อุบัติขึ้นเราก็ต้อง รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเป็นหลักรู้สติรู้สัมปชัญญะ อยู่กับสติสัมปชัญญะเป็นหลัก ถ้าหากว่าความคิด อุบัติขึ้นเราก็รู้แจ้งรู้เท่ารู้ทันรู้แจ้งมัน ขณะเดียวกันก็รู้ตัวทั่วพร้อม ขณะที่รู้แจ้งรู้เท่ารู้ทันความคิดเราก็รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายด้วย ความหลงไหลไปตามความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงนั้น ถึงจะไม่มีได้ รู้แจ้งปัจจุบันเท่านั้นจึงจะมีคุณค่าที่สุด ต่อชีวิตจิตใจของเรา ในการที่จิตใจของเรา จะมุ่งมั่นไปสู่สภาวะมรรคผลนิพพานนั้น กายก็ยังคงอยู่ปัจจุบันใจก็ยังคงอยู่ปัจจุบัน อาศัยกันอยู่ กายและใจของเราไม่ได้ไปอยู่ในอดีตไม่ได้อยู่ ไม่ได้ไปอยู่ในอนาคต ฉะนั้นการรู้ธรรมเห็นธรรม ต้องรู้ปัจจุบันเห็นปัจจุบันเท่านั้น รู้กายเห็นกายปัจจุบันรู้เวทนาความสุขความทุกข์ในกายในใจ รู้เวทนาเห็นเวทนาในปัจจุบันแล้วก็พิจารณามันไปให้เห็นความเป็นสภาวะธรรมต่างๆของมัน อย่าเห็นว่ามันเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายเป็นความสุขความทุกข์ในกายในใจก็ตามกำหนดรู้พิจารณาให้รู้แจ้งมัน ให้เห็นความเป็นสภาวะธรรมต่างๆเท่านั้น อย่าเห็นว่าเป็นตัวตนเราเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล ให้เห็นความไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ให้เห็นความเกิดความดับความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน เห็นซ้ำซากๆอยู่อย่างนั้น เห็นความคิดเกิดดับก็เห็นเป็นปัจจุบันเห็นใจใจดั้งเดิมแท้ซึ่งปราศจากความคิดนึกก็ต้องเห็นแจ้งเป็นปัจจุบัน เมื่อเราเห็นแจ้งความเป็นปัจจุบันของสภาวธรรม สภาวธรรมคือกายคือความสุขความทุกข์ในกายในใจเนี่ยคือสภาวธรรมทั้งหมด สัญสัญญาอารมณ์ความคิดนึกดีชั่ว เหล่านี้คือสภาวธรรมทั้งหมด รู้แจ้งความเป็นสภาวธรรม ของกายเวทนาจิตธรรมตามความเป็นจริง กิเลสตัณหาอุบัติเกิดขึ้น ก็จัด ว่าเป็นสภาวธรรมในปัจจุบันเหมือนกันที่อุบัติขึ้นในขณะนั้นก็รู้แจ้งรู้เท่ารู้ทันมัน เมื่อรู้แจ้งรู้เท่ารู้ทันมันเนี่ยใจก็หลุดพ้น ว่างเวิ้งว้างออกจากกายเวทนาจิตธรรมได้ เมื่อรู้แจ้งกิเลสตัณหาใจก็ว่างออกจากกิเลสตัณหาได้ เมื่อใจว่างออกจากกิเลสตัณหาเนี่ยบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้า รู้แจ้งความคิดใจว่างออกจากความคิดไปใจวางว่าง ออกจากความคิดไป ใจวางว่างออกจากความคิดไปใจวางว่างออกจากกายไปใจวางว่างออกจากกายไปใจวาง ใจรู้แจ้งความสุขความทุกข์ในกายในใจ เมื่อรู้แจ้งแล้วก็วางว่างออกจากความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้น ใจวางใจวางว่างออกจากความสุขความทุกข์ในกายในใจใจวางว่างออกจากสัญญาอารมณ์ได้ใจวางว่างออกจากความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆทั้งปวงได้ ใจวางว่างออกจากขันธ์ทั้งห้า ชำนาญอย่างยิ่ง ก็จะเป็นไปเพื่อวิมุตติ ก็จะเป็นไปเพื่อวิมุตติธรรม ในระดับพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ได้ ฉะนั้นเราต้องใส่ใจปัจจุบัน พวกเราต้องคำนึงถึงปัจจุบันปัจจุบันกายนั่งลมหายใจเข้าออกในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันสติรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องกันไป ปัจจุบันสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ มีความต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิด ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดนึกปรุงแต่งมันมันต่อเนื่องกันไปตลอด มันก็ใช้ไม่ได้ ปล่อยให้สัญญาอารมณ์ความคิดนึกต่อเนื่องกันไปตลอด สิ่งเหล่านั้นไม่ต้องไปเจริญไม่ต้องไปกระทำให้มาก แต่มันจะเกิดขึ้นมาเป็นขบวนอยู่แล้วเป็นปกติสัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆ เหล่านั้น มันจะเกิดขึ้นมาเป็นขบวนเป็นปกติของมัน ถ้าหากว่าเราขาดสติขาดสัมปชัญญะขาดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันก็พร้อมที่จะครอบงำจิตใจเราจะจิตใจเราก็จะวิ่งไปตามสัญญาอารมณ์ วิ่งโลดแล่นไปตามความคิดนึกปรุงแต่งไม่หยุดมันจะใช้ได้ที่ไหนล่ะ อยู่กับสติสัมปชัญญะตลอดกาลเวลา ให้ต่อเนื่องกันไปเท่านั้น บรมสุข ความสงบสุขสันติธรรมสันติบทบทอันเกษม เป็นบทอันไร้การปรุงแต่งคิดนึกอย่างสิ้นเชิง เป็นบทธรรมะ เป็นบทที่ ไร้การปรุงแต่งของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์อย่างสิ้นเชิง เป็นบทที่ไร้การปรุงแต่งคิดนึกอย่างสิ้นเชิง เข้าถึงความไม่ปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิงได้ เข้าถึงความไม่ปรุงแต่งของร่างกายของความคิดฝันอย่างสิ้นเชิงได้ ลึกซึ้งถึงความไม่ปรุงแต่งนั้น อยู่กับความไม่ปรุงแต่งนั้น มีมีธรรมะ มีสภาวะความไม่ปรุงแต่งนั่นแหละเป็น เป็นเครื่องรู้เครื่องอยู่ตลอดชีวิตนี้ของเรา ไอ้ที่มันปรุงมันก็ปรุงไปตามเรื่องตามราวของมัน แต่ความไม่ปรุงแต่งอ่ะ ความไม่ปรุงแต่งเนี่ย มันขาดสะบั้น ไปจาก ความคิดปรุงแต่งได้ ความไม่ปรุงแต่งล้วนๆน่ะ มันขาดสะบั้นไปจากการปรุงแต่งคิดนึกได้นั่นน่ะ เรารู้จักกันไหม มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ความคิดนึกปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิง สภาวะนั้นมันขาดสะบั้นหั่นแหลกไปหมด ขาดสะบั้นไปจากความคิดทั้งปวงได้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่คิดกับคิดไปมันก็ปรุงแต่งตลอดชีวิตนั่นแหละห้ามไม่ได้หรอก แต่ความไม่ปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิงนั้นน่ะไม่เกี่ยวกันเลย จะไม่เกี่ยวกันเลยกับความคิดนึกปรุงแต่ง จะไม่เกี่ยวกันเลยกับความคิดนึกปรุงแต่งฝัน ฉะนั้นไอ้ที่ไอ้ที่คิดก็คิดไปสิมันเป็นเรื่องของสังขาร สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ถ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัส บอกไว้ว่าสังขารทั้งหลายความคิดทั้งหลายนั่นแหละเรียกว่าสังขาร สังขารทั้งหลายนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน แต่ นิโรธธรรมวิมุตติธรรม นั้นเป็นสภาวะที่ขาดจากสังขาร ไม่ใช่สังขารเป็นวิสังขารเป็นวิสังขารธรรมเป็นวิสังขารญาณเป็นวิมุตติธรรม นี่แหละ เราจะรู้แจ้งประจักษ์ได้ ก็เกิดจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชอบของเรา รู้แจ้งปัจจุบันเป็นอารมณ์รู้แจ้งกายปัจจุบันรู้แจ้งใจปัจจุบันรู้แจ้งความคิดเป็นปัจจุบันรู้แจ้งและรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับกายในปัจจุบันเป็นหลัก อยู่กับสติสัมปชัญญะ อยู่กับอยู่กับร่างกายนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์เสมอ รู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมก็รู้แจ้งเป็นปัจจุบันรู้แจ้งจิตเดิมแท้ก็รู้แจ้งเป็นปัจจุบันและรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอเสมอเช่นนั้น นี่คือหนทางของความพ้นทุกข์ เราก็จะรู้แจ้งกันได้รู้จักกันได้ทุกๆคน ฝากข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ก่อนต่อจากนี้ไปก็ให้พวกเรา ภาวนาอยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันกันต่อไป ตั้งใจภาวนาไป